สวัสดีค่ะ อยู่กับเบลโปไก่ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เบลจะพาทุกคนมาเข้าครัวเล็กๆกันอีกแล้วค่ะ และเมนูที่เบลจะทำในวันนี้เป็นเมนูหมูก้อนทอดนั่นเองค่ะทุกคน อย่างแรกนะคะเราต้องนำรากผักชีนะคะมาล้างให้สะอาดก่อนค่ะ เพื่อที่เราจะไปทำสามเกลอนั่นเองนะคะทุกคนสามเกลอมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะมีพริกไทยดำนะคะ เราก็ตำให้ละเอียดก่อนนะคะทุกคน จากนั้นนะคะก็ใส่กระเทียมนะคะลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ตามด้วยรากผักชีหั่นนะคะ จะได้ตำง่ายๆเนาะ แล้วก็ ตำลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ออกมาเป็นสามเกลอนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมหมูสับ 300 กรัมนะคะ แล้วก็ตักสามเกลอนะคะ ลงไปสัก1ช้อนโต๊ะพอค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ และก็ซอสปรุงรสนะคะ 1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว 1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ไข่ไก่1ฟองค่ะ จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ขยำแบบนี้นะคะทุกคน เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 3ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน แล้วก็น้ำตาลทรายอีก1ช้อนชานะคะ เพิ่มความหวานนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้านะคะ แป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้านะคะ จนเข้ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเตรียมหม้อนะคะ เราก็ใส่น้ำมันเพื่อเตรียมการทอดหมูนั่นเองค่ะ เราก็นำตะเกียบลงไปแบบนี้นะคะ หากมีฟองรอบๆตะเกียบอย่างนี้เราสามารถทอดได้เลยค่ะ ตักลงไปทีละช้อนนะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ นี่เพราะหมูของเราจะได้เป็นก้อนๆนะคะ ทอดลงไปเท่าที่หม้อเราจะบรรจุได้นะคะ หม้อเล็กก็ทอดนิดหน่อยน้อยๆนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราทอดไปสักพักนะคะ เราก็ดูนะคะว่าหมูของเราสุกหรือยังนะคะ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นสีน้ำตาลกรอบๆนิดนึงค่ะนะคะ จากนั้นเราก็นำขึ้นไปพักไว้บนตะแกรงเพื่อสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรามาพักไว้บนตะแกรงสักพักแล้ว หมูของเรานะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลเข้มขึ้นอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นก็จัดจานแล้วก็รับประทานได้เลยแบบนี้ค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ หมูก้อนทอดนะคะสำหรับของเบลโปไก่นั่นเองค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆ เรามาดูเนื้อด้านในกันเลยค่ะ นี่ยังมีความฉ่ำๆอยู่นะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ โป๊ะก่ายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ วันนี้เบลต้องขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อร่อย